หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ โยมพ่อพัดนะนะครับนี่พ่อพัดคนรอนี่นะครับนี่ เตรียมปลาไว้ให้พระเดชพระคุณหลวงตาปล่อยนะครับทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับ วันอาทิตย์วันเสาร์ไม่เกี่ยวนะครับเฉพาะวันศุกร์วันเดียวนะครับ เด้อนะครับ ร้อยตัวพันตัวแสนตัวล้านตัวนะครับจะรอดชีวิตมานะครับ เด้อไม่รู้ว่าสร้างบุญอะไรไว้นะครับเนี่ย เนาะ นะครับกรรมใครกรรมมันจัดสรรมานะครับ เด้อนะครับนึกถึงตรงนี้แล้วอึ้งเลยนะครับ เด้อนะครับมีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นนะครับนี่กำลังพอได้การ ตัวนี้คงตามเหตุตามปัจจัยแล้วนะครับ เด้อนะครับ เด้อนะครับ ทางโน้นครูบาอาจารย์กำลังจะเข้าห้องเรียนนะครับ ฝ่ายบาลีการศึกษานะครับไม่เคยได้มาถ่าย ภาพครูบาอาจารย์ศึกษาเล่าเรียนเลยนะครับ อยู่ใกล้กันแต่ไม่มีโอกาสได้มาทางนี้นะครับ เด้อเอาขอหยุดไว้ก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าก่อนจะปล่อยปลาก็มาดูปลาที่ห้องเรียนก่อนนะครับไม่รู้ว่าใครโดนปอบ้างนะครับเนี่ย พระอาจารย์เสถียรนะครับนักเรียนตัวจริงนะครับเนี่ยโอ้ยไม่ชีนครนะครับ พระอาจารย์จรูนนะครับ เอาคือจะเป็นแต่งานก่อสร้างเนี่ย หลวงพ่ออุบลนะครับ นี่อาจารย์ใหญ่นะครับนี่เนี่ย เด้อนะครับ ได้ปลาจักตัวครับมื้อนี้ครับ
ยังครับ
โดนกินปอหรือยังครับเนี่ย
ยัง
ยังนะครับเนาะ โอ้ยนี่สร้างไงดิโอ้ลายมืองามเนาะครับเนาะ ลายมือสวยเลยนะครับกรรมการเห็นชัดเจนนะครับตรงผิดก็ชัดเจนนะครับ โอ้ย ว่าแต่หมูนี่นะครับนี่ตัวเก่งของวัดบ้านเก่าบอนะครับ มาจากยโสธรนะครับต้องชมไว้นะครับ บ้านเดียวกันนะครับ โอ้ยนี่จากนครพนมนะครับ ญาติของหลวงตานะครับส่งเข้าประกวดนะครับนี่ นี่ไม่ใช่กิตติมศักดิ์นะครับนี่มาได้กายและหัวใจจริงๆนะครับเรียนสร้างบารมีนะครับ เด้อกลับไปที่ปล่อยปลาก่อนเด้อนะครับ เด้อนะครับ ในช่วงที่รอความพร้อมนะครับก็เดินเข้ามา ดูบรรยากาศนะครับนักเรียนนะครับมีสองห้องนะครับ ห้องประโยคหนึ่งสองห้องประโยคสามนะครับ นี่ห้องประโยคห้านะครับอ้าวนะครับ เด้อนี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาปล่อยปลาแล้วนะครับ เด้อนะครับ เสียงตกน้ำดังจอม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 เลยนะครับปลานะครับ เด้อนะครับวาย นี่นะครับเนี่ย ร้อยตัวพันตัวจะรอดชีวิตสักตัวหนึ่งนะครับ ไปดู ถ่ายแล้วครับถ่าย ถ่ายแล้วครับเนี่ย เด้อนะครับ โยมพ่อพัดนะครับ
ไม่ครับ
อุปถากหนุ่มรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเนี่ย เด้อ ใครอยากสุขภาพแข็งแรงนะครับ ให้มาปล่อยปลานะครับ <laughs> ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ต้องการให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ลูกหานะครับโยมพ่อพัดนี่นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับนำปลามาปล่อยเด้อ ลงไปน้ำแล้วนะครับเนี่ย
หกโมงครึ่งที่ครับ ว้าว
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ